แมมเลนต้าไม้เมล็ดหลังจากที่เราลงปลูกในพอตนี้ หนึ่งปีครึ่งนะคะ โตจากแรกๆ หรือว่าช่วงแรกที่เราลงปลูกเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันดูค่ะ หนึ่งปีครึ่งโตได้เยอะมากนะคะ สำหรับตัวนกคิดว่าก็โตได้สมตัวเขานั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่า ครั้งแรกที่เราลงปลูกในพอตเนี้ยเขาจะมีขนาดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่านกขอพูดถึงแมมเลนต้าสักเล็กน้อยก่อนนะคะ แมมเลนต้าเป็นแมม เป็นแคคตัสสายพันธุ์แมมมิลลาเรียอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ให้ขนหนามที่สวยนะคะ เห็นไหมคะ รูปทรงเป็นทรงกลมค่ะ สามารถแตกหน่อแตกกอได้นะคะ มีราคาค่อนข้างที่จะสูงเลยค่าตัวสูงมากนะคะ ก็คือ มีเงินหลักร้อยสองร้อยเนี่ยก็จะหาซื้อได้ยากนะคะ ต้อง มีตังแบงค์ห้าร้อยขึ้นไปนะคะ ถึงจะซื้อได้หนึ่งต้นนะคะ อันนี้คือราคาณปัจจุบันนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ไม่ใช่ต้นเดียวกันค่ะ แต่เป็นหลายๆต้นที่นกปลูกรวมกันในพอตเดียวนะคะ เดี๋ยวจากนี้ไปเราจะต้องแยกออกมาเป็นพอตเดี่ยวได้แล้วค่ะ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเริ่มที่จะเบียดกัน แล้วก็เบียดแน่นติดมากระถางแล้วนะคะ ถ้าปล่อยไว้นานจะทำให้รูปทรงของลำต้นเนี่ยอาจจะเสียได้นะคะ แล้วก็ไม่สวยค่ะ สำหรับวิธีการขยายพันธุ์ที่เรานิยมกันนะคะ ก็สามารถขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะคะ การชำหน่อ แล้วก็การกราฟนะคะ แต่การกราฟเราจะขยายพันธุ์เพื่อที่จะได้จำนวนหน่อเยอะๆนะคะ หลังจากที่กราฟแล้วก็นำหน่อมาชำให้เกิดรากนั่นเองค่ะ สายพันธุ์นี้เป็นที่นิยมมากๆในหมู่คนเลี้ยงสายพันธุ์แมมนะคะ เพราะว่าอย่างที่นกบอกไปช่วงแรกให้ขนหนามที่สวย รูปทรงกลม เวลาออกดอกนะคะ ก็สามารถออกดอกได้รอบลำต้นเลยนะคะ หรือว่ามงลงได้เลยนะคะสำหรับบางต้นนะคะ จัดว่าเป็นราชินีแห่งแมมเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับใครที่ชอบสายพันธุ์แมมนะคะ ก็ต้องมีไว้อยู่แล้วนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้ค่ะ ส่วนวิธีการเลี้ยงแมมเลนต้านะคะสำหรับ ประสบการณ์ของนกเองนะคะ ควรที่จะให้ได้รับแดดชั่วโมงยาวๆ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ ถ้าแดดน้อย ทรงหรือว่าลำต้นของเขาเนี่ยจะไม่กลมค่ะ จะแหลมด้านบนนะคะ กรองสแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การรดน้ำควรจะรดเมื่อดินแห้งนะคะ สายพันธุ์แมมเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วว่าไม่ชอบความชื้นแฉะนะคะ ดินที่ปลูกก็ควรจะเป็นดินที่โปร่งกว่าดินปลูกแคคตัสต้นอื่นนิดนึงก็ได้นะคะ ส่วนศัตรูที่เราจะต้องระมัดระวังสำหรับ แคคตัสสายพันธุ์นี้ก็คือเพลี้ยแป้งแล้วก็ไรแดงค่ะ ไรแดงหรือว่าไรแมงมุมสามารถป้องกันได้โดยการฉีดพ่นสารเคมีที่ชื่อว่าออทูสนะคะ อันนี้ควรที่จะป้องกันไว้เลย เพราะว่า ไรมาเนี่ยเราจะไม่เห็นนะคะ เราจะเห็นหลังจากที่ต้นไม้ของเราเนี่ยอ่อนแอไปแล้วค่ะ ส่วนเพลี้ยแป้งนะคะ สามารถป้องกันได้โดยการโรยยาที่ชื่อว่าสตาร์เกิลจีทุกๆ สามถึงสี่ เดือนครั้ง แล้วสำหรับสตาร์เกิลจีหาซื้อได้ที่ไหน เดี๋ยวนกจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เข้าไปช็อปได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบและสนใจสาระดีๆ เกี่ยวกับการปลูกกระบองเพชรหรือแคคตัส อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook และช่อง YouTube Wichulada's Garden สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงดูแลแมมสายพันธุ์นี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามนกลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ